อองรีมูโอ มาตุภูมิภาคภูมิใจลูกชายคนนี้ ตอนที่สอง หลังจากเข้าเฝ้าเจ้ามหาชีวิตแห่งล้านช้าง และพักผ่อนอยู่ราว 2-3 สัปดาห์ มูโอก็ออกตระเวนสำรวจพันธุ์พืชและสัตว์ บริเวณสองฟากฝั่งลำน้ำคาน ทางทิศตะวันออกของหลวงพระบาง แต่โชคร้ายที่ก็ต้องล้มป่วยด้วยพิษไข้ป่าถึง 22 วัน ก่อนอำลาจากโลกไปด้วยข้อความสุดท้ายในสมุดบันทึก ซึ่งจดจารด้วยลายมืออันขยุกขยิกเพราะพิษไข้ว่า โอ้พระเจ้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าด้วย ฉากสุดท้ายในชีวิตที่ดำเนินมาเพียง 35 ปีของเขา คือค่ายพักแรมบริเวณแก่งนูนในลำน้ำคาน ที่ซึ่งก่อนหน้านั้น เขาเคยพรรณนาความงามไว้ในสมุดบันทึกถึงราตรีหนึ่ง ซึ่งมีจันทร์กระจ่างใส ส่องแสงสีเงินยวงทอดทาบ พื้นผิวของลำน้ำเล็กๆสายนี้ ไกลออกไปขอบฟ้าถูกขลิบด้วยสีเข้มของขุนเขาสูงทะมึน รอบกายมีเพียงเสียงจิ้งหรีด ดังแทรกเข้ามาในเพิงพัก ทว่าเสมือนมีลางบอกเหตุอยู่ภายใน ทำให้เขากลับหักมุมจบ บันทึกช่วงนั้นอย่างไม่น่าเชื่อว่า ถึงแม้ทัศนียภาพที่รายรอบแสนจะรื่นรม แต่ข้าพเจ้าไม่อาจซาบซึ้งสุขใจไปกับมัน สิ่งที่บังเกิดขึ้นกลับเป็นความรู้สึกโศกเศร้ากระวนกระวายใจคิดถึงบ้าน คิดถึงตัวเอง บางทีการจากบ้านมาไกลโดยลำพัง อาจเป็นเรื่องที่หนักหน่วงเกินไป จากหนังสือ Travels in the Central Part of Indochina สำนวนแปลของจิรนันท์พิษปรีชา สำหรับชาวหลวงพระบาง ซึ่งในเวลานั้นไม่รู้จักมูโอ และยิ่งไม่รู้มาก่อนว่าเขาเคยทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มาแล้วบ้าง ก็เป็นธรรมดาที่จะโจทย์ขานจนกลายเป็นตำนานมาถึงวันนี้ว่า มูโอถูกผีเฝ้าสมบัติในถ้ำนกยาง บนภูซวง ภูเขาเหนือลำน้ำคานขบกัดเอา เรื่องเล่าพิสดารพันลึก ขนาดว่ามูโอเรียนวิชาอาคมจากโยคีในอินเดีย เมื่อจะขึ้นไปเอาสมบัติ ก็เจอผียักษ์มาขวางทาง จึงเสกมนต์เป่าไฟไล่ผียักษ์ แต่ที่สุดก็สู้ไม่ได้ ต้องอาเจียนเป็นเลือด จนมาขาดใจตายที่แก่งนูนริมน้ำคาน ได้หารู้ไม่ว่า แท้ที่จริง ขุมทรัพย์มหาสมบัติล้ำเลอค่า หาได้อยู่ในถ้ำบนภูซวงไม่ แต่อยู่ในสมุดบันทึก และสมุดภาพของฝรั่งตาน้ำข้าว ที่คนหลวงพระบางเข้าใจว่า บังอาจท้าทายอาถรรพ์แห่งภูซวงคนนี้นั่นเอง นับต่อนนี้ไปเป็นเวลาอีกนานนัก กว่าที่จะมีคนที่กล้าหาญ พอที่จะดำเนินตามรอยเท้าของเขาไป ในประเทศแห่งป่าดงดิบ และโรคภัยไข้เจ็บเพื่อสำรวจ ซึ่งต้องกระทำโดยการสละบ้านและครอบครัว สุขภาพและชีวิตของตน เป็นคำของ เซอร์อาเมอร์ซิสัน ราชสมาคมภูมิศาสตร์แห่งลอนดอน จากหนังสือ Memoir of M. Henry Mouhot สำนวนแปลของวรรณานาวิกมูล ในฐานะเจ้าอาณานิคมที่ปกครองอินโดจีนเป็นเวลายาวนานนับร้อยปี นอกเหนือจากการกอบโกยทรัพยากรมหาศาล ไปสร้างความมั่งคั่งให้ตนเองแล้ว กล่าวกันว่า สิ่งที่รัฐบาลฝรั่งเศสทิ้งไว้ให้อินโดจีนในเชิงสร้างสรรค์ คือการก่อตั้งสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพทิศ เพื่อค้นคว้ารวบรวมความรู้ทางประวัติศาสตร์โบราณคดีในแหลมอินโดจีน และผลงานที่ยิ่งใหญ่ของเหล่านักโบราณคดีแห่งสำนักนี้ คือการศึกษาค้นคว้าเพื่อคลี่คลายความลี้ลับของอารยธรรมขอม และฟื้นฟูบูรณะโบราณสถานในดินแดนกัมพูชา หรือที่ชาวโลกรู้จักกันดี ในนามมหาปราสาทนครวัด นครธม หรือเมืองพระนคร หรืออังกอร์ ไม่อาจปฏิเสธว่า นี่เป็นผลสืบเนื่องจากการที่อองรีมูโอ เดินทางมาสำรวจและบันทึกเรื่องราวและภาพวาดไปเผยแพร่ในยุโรป อันถือเป็นการเปิดโลกแห่งการรับรู้ ของชาวตะวันตก ที่มีต่อดินแดนอินโดจีน ซึ่งเคยเชื่อฝังหัวกันมานานว่า เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน จนแม้แต่บาทหลวงชาวสเปนท่านหนึ่ง คือกาเบรียล คิโรดาเดอซานอันโตนิโอ ซึ่งเดินทางมาสำรวจนครวัดตั้งแต่ราวพ.ศ.
147 ร่วมสมัยกับกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ก็ยังเขียนบทความไปเผยแพร่ในเชิงหมิ่นแคลนตามทัศนะของนักล่าอาณานิคมว่า เมืองพระนครของขอมเป็นเมืองที่สร้างขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ แต่เป็นเมืองที่ชาวโรมันสร้างขึ้น ทว่าบันทึกที่ได้รับการเชื่อถืออย่างเป็นทางการ คือบันทึกของอองรีมูโอ ในความตอนหนึ่งในหนังสือเมืองพระนคร ของศาสตราจารย์ยอสเซเดส แห่งสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพทิศว่า ประมาณ100 ปีมาแล้ว ที่นักธรรมชาติวิทยาคนหนึ่ง คือนายอองรีมูโอ ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางของเขา ในหนังสือชื่อการท่องโลก ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ได้ดึงความสนใจของโลกตะวันตก มาสู่พระนครหลวงเขาบรรยายถึงเมืองพระนครว่า เป็นนฤมิตกรรมทางสถาปัตย์ซึ่งอาจไม่มีสิ่งก่อสร้างอื่นใดที่สร้างมาแล้ว หรือที่จะสร้างต่อไป ในโลกเสมอเหมือนได้ จากหนังสือ Angkor An Introduction สำนวนแปลของปราณีวงเทศ ด้วยแรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสือ พระราชอาณาจักรและประชาชนแห่งสยาม The Kingdom and People of Siam ของเซอร์จอห์นบาวริง ซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่ในพ.ศ. 2400 ทำให้อองรีมูโอ ตัดสินใจขอรับทุนจากราชสมาคมภูมิศาสตร์แห่งลอนดอน ในการเดินทางมาสำรวจชีวิตพืช สัตว์ และผู้คนในดินแดนอันลี้ลับ คือสยาม กัมพูชาและลาว ในปีพ.ศ. 2401 โดยใช้กรุงเทพเป็นศูนย์กลาง เขาได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนเดินทางสู่กัมพูชาโดยใช้ช้างและเกวียนเป็นพาหนะ ระหว่างทางเขาค้นพบเต่า ปลา และแมลงพันธุ์ใหม่ๆนับ10 ชนิด และยังทำบัญชีคำศัพท์ภาษาพื้นถิ่นไว้หลายคำ แต่ทั้งหมดนั้น ก็ยังไม่เท่ากับการที่เขาได้ประจักษ์ตาในมหาปราสาทนครวัดที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าเวลานั้น อาณาจักรขอมอันเกรียงไกรจะล่มสลายไปนานแล้ว บางด้านของมหาปราสาท ก็เต็มไปด้วยรากไม้ขึ้นปกคลุม แต่เขาก็ยังยืนยันไว้ในบันทึกของเขา ราวกับเจตนาจะคัดค้าน แนวคิดของบาทหลวงซานอันโตนิโอ ที่บอกว่า นครวัดสร้างโดยชาวโรมัน แต่มูโอกลับเห็นว่า นี่คือความยิ่งใหญ่ ที่ท้าทายวิหารโซโลมอน มันถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำมือของ ไมเคิลแองเจโลแห่งยุคบรรพกาล และสามารถยืนเคียงกับสิ่งก่อสร้าง ที่มหัศจรรย์ที่สุดของโลกตะวันตก ได้อย่างเต็มภาคภูมิ มันยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่กรีกและโรมันทิ้งไว้เป็นมรดกแก่เรา จากหนังสือ Travels in the Central Part of Indochina สำนวนแปลของจิรนันท์พิษปรีชา บทบันทึกอันเร้าใจ ผสานกับภาพสเก็ตอันทรงพลัง จากปลายปากกาของมูโอ ส่งผลให้รัฐบาลฝรั่งเศส ตัดสินใจ ส่งคณะนักโบราณคดีมาบูรณะปราสาทนครวัด และกลุ่มปราสาทหินในอดีต เมืองพระนครของขอมที่มีอยู่หลายร้อยปราสาท กระทั่งก่อให้เกิดเส้นทางวัฒนธรรมสายใหม่ ที่นำพานักเดินทางทั่วทุกมุมโลกให้มุ่งตรงมาพิสูจน์ความจริง ว่าเหตุใดมหาปราสาทนครวัด จึงได้รับการยกย่องให้เป็น หนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในรอบพันปี ทำไม องค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ จึงประกาศขึ้นทะเบียนเมืองพระนครของขอม เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ และจริงอย่างที่อาโนนทอยบี นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษกล่าวไว้หรือไม่ว่า See Angkor and die อย่าเพิ่งรีบตาย ถ้ายังไม่ได้เห็นเมืองพระนครของขอม ในส่วนที่เกี่ยวพันกับสยามประเทศ แม้จะไม่มีหลักฐานระบุไว้ชัดเจน แต่ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ มูโอเดินทางสำรวจนครวัด พ.ศ. 2401 ต่อมาในปี พ.ศ. 2402 พงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ ระบุว่า ล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ทรงพระราชดำริว่า ปราสาทหินในเขมรจำนวนมาก หากรื้อปราสาทย่อมๆมาไว้ในกรุงเทพสัก 2-3 ปราสาท ก็จะเป็นเกียรติยศภายหน้า ทว่าเมื่อส่งคณะสำรวจไปในพ.ศ. 2403 ก็พบแต่ปราสาทหลังใหญ่ๆ ครั้นจะไปรื้อปราสาทหลังเล็กมาก็ถูกต่อต้านโดยชาวเขมร ที่สุดในปีพ.ศ. 2410 จึงโปรดให้พระสามภพพ่าย ไปถ่ายแบบปราสาทนครวัด มาจำลองไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อให้คนทั้งหลายเห็นว่า เป็นของอัศจรรย์ ทำด้วยศิลาทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งไรปน ในเมืองเสียมเรียบ ที่ตั้งปราสาทนครวัดปัจจุบัน มีอนุสรณ์สถานรำลึกถึงนักโบราณคดีฝรั่งเศสบางท่าน ที่ทุ่มเทชีวิตให้กับการบูรณะปราสาทขอม แต่สำหรับอองรีมูโอ จะมีใครคิดสร้างอนุสาวรีย์ให้เขาหรือไม่ก็ตาม แต่นักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ น่าจะเป็นบุคคลสำคัญที่ ชาวเขมรและชาวโลก ไม่ควรลืมเลือนเป็นที่สุด และถ้าการล่าเมืองขึ้นเป็นการกระทำที่น่าอับอาย ก็มูโอไม่ใช่หรือ ที่ช่วยไถ่บาปให้นักล่าอย่างฝรั่งเศส หัวใจอันเปี่ยมด้วยความรักของอองรีมูโอ ได้ปลุกความรักในบุคคลอื่นให้ตื่นขึ้น เป็นความรักที่ความตายไม่อาจทำลายได้ แต่กลับจะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นตามกาลเวลา คำของเจเจ เบลินแฟนต์ จากหนังสือ Memoir of M. Henry Mouhot สำนวนแปลของวรรณานาวิกมูล บันทึกของอองรีมูโอใช่จะมีแต่ความตื่นเต้นเร้าใจต่อภาพความลี้ลับในสยามและอินโดจีน แต่เขายังได้พรรณนาความยากลำบาก ระหว่างการเดินเท้าย่ำทะเลโคลนท่ามกลางพายุฝน ความทรมานจากการต้องนั่งจับเจาอยู่ในเสื้อผ้าที่เปียกโชก การถูกเหลือบยุงริ้นไรรุมกัด จนผิวหนังขึ้นผื่น ภาพสเก็ตของเขายังบอกเล่าเรื่องราวขณะที่มีเสือดาวจู่โจมค่ายพักกลางป่าในยามราตรี รวมถึงภาพเจ้าลาวที่ร่วมเดินทางไปกับเขากำลังพุ่งหอกสังหารแรดอย่างดุดัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมต้องตั้งคำถามว่า คนอย่างอองรีมูโอเป็นคนพันธุ์ไหน ชีวิตวิญญาณเขาถูกหล่อหลอมด้วยอะไร เขาคือนักผจญภัยเสี่ยงโชค ที่มีเป้าหมายเพียงเพื่อให้โลก จดจำเขาในฐานะผู้พิชิตกระนั้นหรือ ชีวประวัติอองรีมูโอ ที่เขียนขึ้นโดยเจเจ เบลินแฟนชาวฮอลแลนด์ ที่เป็นเพื่อนรักของเขา ทำให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ว่า มูโอเกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ.
1869 ที่เมืองมองเบเลียตประเทศฝรั่งเศส บิดาเป็นข้าราชการ มารดาเป็นครู มูโอเรียนวิชาภาษาศาสตร์ ควบคู่ไปกับวิทยาศาสตร์ เขาตระเวนไปใช้ชีวิตในรัสเซีย โปแลนด์ เยอรมัน เบลเยียม และเริ่มงานถ่ายภาพบันทึกเรื่องราวในประเทศนั้นๆ แต่จุดหักเหในชีวิตน่าจะมาจาก การที่เขาย้ายไปอยู่อังกฤษ และได้แต่งงานกับหลานสาวของมันโกพาร์ค นักเดินทางผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง จากการสำรวจแม่น้ำไนเจอร์ในแอฟริกา เจ้าของผลงานเขียนชุด การเดินทางสู่ใจกลางกาลทวีปของพาร์ค ก่อนที่หนังสือของเซอร์จอห์นบาวริงจะจุดประกายไฟในใจเขาให้ลุกโชน กระทั่งตัดสินใจขอทุนจากราชสมาคมภูมิศาสตร์แห่งลอนดอน รอนแรมมาสำรวจดินแดนสยามกัมพูชาและลาวดังกล่าวมาแล้ว บทความของเบลินแฟนค่อยๆคลี่คลายข้อกังขาในใจผมว่า มูโอมีพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรง จากการชอบฝึกยิมนาสติกมาตั้งแต่เด็ก และนอกจากไวน์แล้ว เขาไม่เคยแตะต้องสุราเลย นี่เป็นเงื่อนไขให้เขา ทนต่อภูมิอากาศเขตร้อนชื้น ความเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาด อาหารการกินที่แสนเลว และการนอนค้างอ้างแรมในป่าได้นานถึง4 ปี บุคลิกภาพก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่ง ที่ไม่อาจละเลยได้ เบลินแฟนบันทึกไว้ว่า มูโอเป็นคนประเภทที่ มีความเมตตากรุณาผสมอยู่ในความกล้าหาญ ซึ่งช่วยให้เขาเอาชนะใจชนพื้นถิ่นได้อย่างดี นอกจากนั้น ความเป็นนักอ่าน นักสะสมหนังสือเป็นผู้ใฝ่รู้ ทำให้เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากชนทุกชั้น และถึงแม้เขาจะเป็นโปรเตสแตนต์ แต่เขาก็สร้างความสัมพันธ์อย่างจริงใจ กับหมอสอนศาสนาคาทอลิกในสยามและอินโดจีน ความสุภาพอ่อนน้อมของเขา ปรากฏเด่นชัด ในคำไว้อาลัยของมารีเซอาสฟองแทน หมอสอนศาสนาประจำไซ่ง่อนตอนหนึ่งว่า น้ำตาของข้าพเจ้า รินไหลเมื่อรำลึกถึงมิตรที่แสนดีและมีเมตตาจิตผู้นี้ ชาวพื้นเมืองเองก็ต้องรู้สึกอาลัยในการจากไปของเขา เพราะทุกคนที่ใกล้ชิดเขา ต่างก็สรรเสริญในสิ่งที่เขาประพฤติปฏิบัติต่อผู้อื่น ตลอดจนความสุภาพและความอารีของเขา ซึ่งเป็นคุณสมบัติอันทรงคุณค่า ในสายตาของคนเหล่านั้น จาก Memoir of M. Henry Mouhot สำนวนแปลของวรรณานาวิกมูล สักกี่ครั้งที่ได้ไปเยือนหลวงพระบาง ผมพึงใจจะได้ขึ้นไปชมทัศนียภาพของเมืองจากมุมสูงบนพระธาตุภูสี ด้านหน้าเห็นแม่น้ำโขงกับพระราชวัง ด้านหลังเห็นภูซวงและลำน้ำคาน สำหรับผม พระราชวังหลวงพระบาง คืออนุสาวรีย์แห่งความเรืองโรจน์ของอดีตที่ดับสูญไปแล้วของราชอาณาจักรหนึ่ง ในขณะที่ลำน้ำคานคืออนุสรณ์สถานแห่งการแตกดับของชีวิตที่เคยเรืองโรจน์ของชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งไม่อาจกลับไปตายที่บ้านเกิดเมืองนอน แม้สุสานจะตั้งอยู่โดดเดี่ยวณริมน้ำคาน มีนักเดินทางที่ตระหนักในคุณค่าของเขาไม่มากนัก จะมุ่งมั่นไปวางดอกไม้คารวะเหนือหลุมฝังศพของเขา แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมเชื่อว่า ดวงวิญญาณของอองรีมูโอรับรู้ว่าอย่างน้อยเพื่อนร่วมชาติจากเมืองมองเบเลียตบ้านเกิดของเขาได้จารึกคำที่งดงามที่สุดสำหรับเขาไว้ที่หลุมฝังศพว่า มาตุภูมิภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้
ซอกแซกอาเซียน ทุกซอกทุกมุมของอาเซียน มีเรื่องราวที่ค้นหาได้ไม่รู้จบ โดย กิติมาพรจิตราธร อันเนื่องจากกรณีอองเดรมาโลสกับราชมังคา ตอนจบ ผลงานเขียนเรื่องศิลปะอินทรวรมันของอองรี ปรามองติเย่ นักโบราณคดีประจำสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพทิศ ที่ตีพิมพ์ในกรุงฮานอยในปีพ.ศ. 2462 บรรยายถึงความงามด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรมของปราสาทบันทายศรี ก็ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้อองเดรมาโลสนักประพันธ์และนักการเมืองฝรั่งเศส มองไปยังปราสาทเล็กๆแห่งนี้เป็นกรณีพิเศษ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2466 อองเดร มาโลสและภรรยา เดินทางจากเมืองมาร์เซย์ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสด้วยเรือโดยสารชื่อพระนคร โดยใช้เวลา1 เดือนเดินทางผ่านศรีลังกา สิงคโปร์ ฮานอย ไซง่อน พนมเปญ เสียมเรียบ แล้วนั่งเกวียนสู่ปราสาทบันทายศรี โดยก่อนเดินทางจากฝรั่งเศส มาโลสได้รับหนังสืออนุญาตจากทางการให้เข้าไปค้นคว้าทางโบราณคดีในกัมพูชา เขาจึงมีสิทธิ์เข้าไปในดินแดนอันเป็นที่ตั้งโบราณสถาน ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่ได้ขุดแต่งค้นคว้า แต่เมื่อไปถึงฮานอย ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพทิศ หน่วยงานของฝรั่งเศสในการดูแลโบราณสถานในกัมพูชา มาโรสได้ไปรายงานตัวกับผู้อำนวยการสถาบัน และได้รับคำชี้แจงถึงระเบียบปฏิบัติ โดยเฉพาะเรื่องห้ามมิให้แตะต้องศิลปวัตถุที่ค้นพบในป่า ครั้นเมื่อเดินทางถึงพนมเปญ กงสุลกิตติมศักดิ์ซึ่งเป็นผู้จัดหาเกวียน คนขับ และมัคคุเทศก์ให้มาโลส ยังได้ย้ำกับมาโลว่า ศิลปวัตถุที่ค้นพบจะต้องอยู่ที่เดิม นำออกจากป่าไม่ได้ ตามที่มีระบุไว้ในกฎหมายคุ้มครองโบราณสถานและโบราณวัตถุในป่า แต่แล้วในวันที่ 24 ธันวาคม พศ 2466 อองเดร มาโร และภรรยากับเพื่อนของเขารวม 3 คน ถูกจับกุมที่พนมเปญ ข้อหาลักลอบนำหินแกะสลักรูปนางอัปสรออกมาจากปราสาทบันทายศรีถึง 7 ชิ้น โดยบรรจุหีบส่งมาทางเรือ ซึ่งผู้ที่ให้เบาะแสแก่ทางการฝรั่งเศสที่พนมเปญก็คือมัคคุเทศก์ที่นำทางให้คณะของมาโลสนั่นเอง ทั้งสามถูกกักบริเวณอยู่ในโรงแรมที่พัก ภรรยาของมาโรอดอาหารประท้วงจนได้รับการปล่อยตัว เธอเดินทางกลับฝรั่งเศสเพื่อหาทางช่วยสามี
ทีละเรื่องทีละภาพ สารคดีมิติใหม่จากบันทึกการเดินทาง 3 ทศวรรษในภูมิภาคอาเซียน ของธีรภาพโล